สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิป LoveTips ของชาวธาตุดิน ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 ชาวธาตุดินก็ได้แก่ชาวราศีพฤษภกันย์มังกร วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดความรักดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับ LoveTips ก็จะเป็นคำแนะนำพิเศษที่จักรวาลเทวดานางฟ้าอยากจะส่งมอบให้กับคู่ที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคู่แต่งงานหรือว่าเป็นคู่ที่คบคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เรามาดูกันว่าพลังของชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ กลางเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานะคะ ว้าว ต้องบอกว่าชาวธาตุดินพลังแรกเลยนะคะ ของคุณทั้งคู่ที่เด่นมากๆ คือพลังงานบุญนะคะ เป็นพลังของคู่บุญนะ ถ้าได้ทำบุญร่วมกันหรือว่าเป็นคู่ที่ชอบงานบุญหรือชอบสวดมนต์นะคะ ชอบอธิษฐานขอพรสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรหรือว่าทำบุญร่วมกัน สิ่งเหล่านี้นะคะ จะทำให้คุณได้พบเจอกันหรือมาเป็นคู่กันนะคะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งที่คุณนับถือดึงดูดให้คุณทั้งคู่มาเป็นคู่กันนะคะ สัญญาณดีงามมากนะ ทีนี้มาดูในฝั่งของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินความรักของคุณนะคะ เต็มมากๆ เหมือนชาวธาตุดินกำลังรอคอยจังหวะเวลาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะถ้าเป็นคู่แต่งงานคุณอาจจะกำลังรอแผนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ของคู่ที่อยากจะทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่แฮปปี้สดใสมีความสุขนะ แล้วก็มีแผนอะไรบางอย่างที่จะทำให้ครอบครัวสมบูรณ์นะคะ ประมาณว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างของคู่นะคะ ที่อยากจะทำให้สำเร็จนั่นเองนะ ว้าวมากนะสัญญาณของชาวธาตุดินคือมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานทรัพย์สินนะคะ อะไรที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะ คุณขยันจะประสบความสำเร็จนะคะ ดึงดูดเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของการเงิน ความร่ำรวยนะคะ ความสำเร็จเรื่องการงานการเงินขึ้นมาเด่นด้วยนะ ชาวธาตุดินดีงามมากๆนะคะ คู่ของชาวธาตุดินนะคะ มีสัญญาณของคนที่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ใจดี มีเมตตาว่างั้นเลยนะคะ ชอบทำบุญนะ ทำบุญทำทานอะไรอย่างเงี้ย และถ้าเกิดเขาได้ทำบุญนะ จะยิ่งดีมากๆด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องราวอะไรต่างๆในชีวิตเขาก็ smooth ราบรื่นนะ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเหมือนมีการรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคู่ที่บอกนะ ขึ้นมาเด่นมากๆระหว่างคุณสองคนนะคะ พลังของความคิดที่ดีอ่ะ พลังงานของคนดี พลังงานของความคิดทัศนคติที่ดีจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเขานั่นเองนะ พลังงานว้าวมากนะคะ คนคนนี้ ทีนี้พลังงานภาพรวมของคุณทั้งคู่จึงเป็นพลังที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ ทั้งเรื่องของ หน้าที่การงานการเงินนะคะ ทั้งเรื่องของจิตใจด้วย มีพลังของคู่ที่จะดูแลหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้กำลังใจกันอะไรประมาณนี้ คุณทั้งคู่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของกันและกัน พลังงานของความดี พลังงานบุญ เหมือนเป็นพื้นฐานของชีวิตคู่ที่ดีมากๆนะ ว้าวมากนะ พลังงานดีงามมาก ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ พลังงานของคู่ขึ้นมาเด่นมากเลย นี่คือคู่บุพเพสันนิวาสนั่นเองนะคะ เป็นคู่ที่คุณจะผูกพันกัน อาจจะเคยเป็นคู่กันมาก่อนในอดีตชาติก็ได้นะ แล้วกลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งในชาติภพนี้ประมาณนั้นเลยนะคะ มีสัญญาณของ ความผูกพันลึกซึ้งระดับจิตวิญญาณเข้ามาด้วยนะคะ Communion คือตัวคุณเองในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนคุณจะมีเซนส์หรือมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณจะเป็นคนที่น่ารักมากๆ คือเขาจะ มีความเป็นธรรมชาตินะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ชอบตามใจ เขาจะตามใจชาวธาตุดินทุกอย่างเลยนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าจะตามใจ แล้วก็เขาจะรักในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ความผูกพันของคุณจึงลึกซึ้งมากๆ ผลลัพธ์ออกมาสวยมาก นี่คือความเข้มแข็ง strength strength ก็คือว่าเป็นลักษณะของความเข้มแข็งและความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวธาตุดินนะ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า release your ex นะคะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ อะไรที่มันไม่ work ในอดีตนะ ทิ้งมันไปเถอะ ปล่อยมันไปนะคะ เริ่มต้นใหม่ มีสัญญาณของการ healing ด้วยนะคะ สัญญาณของการเยียวยาหัวใจในเรื่องครอบครัวนะ ชาวธาตุดินคนไหนที่มีประเด็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะ การให้อภัยสำคัญมากๆนะคะ เป็นการเรียนรู้การให้อภัยอะไรบางอย่างในเรื่องของครอบครัว หรือการดูแลการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยจะยิ่งดีมากๆสำหรับชาวธาตุดินนะ ที่สำคัญมีสัญญาณของการเปิดใจนะคะ คือเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันกับคุณนะ กับชาวธาตุดินอาจจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาความเชื่อ วัฒนธรรมหรืออะไรบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ สัญญาณคืออยากให้ชาวธาตุดินมีการเปิดใจนะ คุณทั้งคู่จะมี passion ดีมาก ก็คือว่าเป็นความรักที่หวานแหววมากๆนะคะ คือ in love กันทั้งคู่เลยนะ ผู้อ่านเลยเปิดไพ่อีก 3 ใบนะคะสำหรับชาวธาตุดินว่าอยากจะแนะนำอะไรนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สัญญาณ wedding ปรากฏขึ้นว้าวมากนะคะ ขอให้มีความพยายามอยู่เสมอ เพราะว่าจะมีแรงดึงดูดการแต่งงานเข้ามาในชีวิตคู่นะคะ สัญญาณนี้เหมือนกับว่าชาวธาตุดินนะคะ บางคู่อาจจะมีแผนเรื่องของการแต่งงานนะ ก็ขอให้คุณมีความพยายามในเรื่องนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะประสบความสำเร็จนะ มันเหมือนกับว่าชาวธาตุดินจะเลือกในทิศทางใหม่ หรือเลือกคนใหม่ หรือการทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะดึงดูดความสำเร็จเรื่องของชีวิตคู่เข้ามานะ คุณกับเขาอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ การใช้เวลาหวานร่วมกัน แบบที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน มันอาจจะไวกว่าที่เราคาดไว้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยากให้ชาวธาตุดินมีทัศนคติในทางบวกในเรื่องของชีวิตรักหรือความรักอยู่เสมอนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าทุกคู่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่แต่งงาน เป็นคู่ที่คบกันอยู่ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณต้องมีการเรียนรู้ แล้วก็แน่นอนมันอาจจะมีเรื่องราวที่เข้ามาท้าทายให้เราต้องเปิดโอกาสให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งนี้มันเหมือนเป็น ลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ที่คุณต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ว้าวมากวันนี้เปิดให้ธาตุดินเยอะเลยนะคะ ผู้อ่านถาม The Eye of Universe นะคะ ดวงตาของจักรวาลนะ อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุดินบ้างนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าอยากให้ชาวธาตุดินแฮปปี้สดใส ทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนานด้วยพลังงานบวกนะคะ แล้วคุณจะสามารถเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาลได้ง่ายมากๆเลยนะ ที่สำคัญนะคะ พลังงานของความรัก Energy of Love นะ มีพลังมหาศาลมากๆ ที่จะทำให้คุณจัดการทุกเรื่องราวในชีวิต ทั้งเรื่องของการเจรจา การตัดสินใจ การให้อภัย ทุกอย่างนะคะ คุณจะมีพลังของความรัก เป็นพลังที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ย เขามีความสุขนั่นเองนะ แล้วเรื่องราวจะแฮปปี้สดใสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือครอบครัวนะ สอดคล้องกับพลังของ Angel เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ เป็นพลังสัญญาณเรื่องของการอธิษฐานขอพรนะคะ แล้วก็สัญญาณของการนั่งสมาธิด้วยนะ meditation ขึ้นนะคะ จักรวาลออกมาบอกว่าถ้าชาวธาตุดินนะคะ มีการนั่งสมาธิหรือมีการปรับสมดุลพลังงานข้างใน มีการอธิษฐานขอพรอะไรอย่างเงี้ย จะยิ่งทำให้ผลลัพธ์หรือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณเร็วขึ้นนะ อะไรที่เราปรารถนาตั้งใจตั้งความหวังอธิษฐานไว้นะคะ สิ่งนั้นก็จะสำเร็จผลนั่นเองนะ ว้าว พลังงานดีมากนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ